รู้จักประวัติของหลวงพ่อแบน ปาสาทิโก อดีตเจ้าวาดวัดเดิมบาง อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี พระอาจารย์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโร หลวงพ่อแบน ปาสาทิโก ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก ตรงกับวันศุกร์ เดือนหก ปีระกา ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ณ บ้านเดิมบาง โยมบิดาชื่อพ่อเงิน โยมมารดาชื่อแม่พุทธ ตั้งถิ่นฐานบ้านเรือน อาศัยอยู่ทางด้านทิศเหนือของวัดเดิมบาง ท่านมีพี่น้องร่วมอุทรเจ็ดคน เป็นชายสี่ หญิงสาม เมื่อท่านเจริญวัยได้ ยี่สิบสอง ปี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ท่านจึงได้เข้าอุปสมบท ณ พัทธสีมา วัดท่าช้าง อำเภอเดิมบางนางบวช โดยมีพระอาจารย์คงวัดท่าช้าง เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์แจ่มวัดเดิมบาง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้รับฉายาว่าปาสาทิโก จำพรรษาศึกษาในพระธรรมวินัยอยู่ที่วัดเดิมบาง พื้นเพของท่าน และด้วยความที่ท่านเป็นผู้ใฝ่เรียนรู้รักการศึกษา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ท่านจึงเดินทางเข้าเมืองหลวงเพื่อเรียนหนังสือใหญ่ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพ จนจบอักขระสูตรสนธิเป็นเวลาสี่พรรษา แล้วจึงเดินทางกลับมาจำพรรษายังวัดในจังหวัดพิษณุโลกเป็นเวลาแปดพรรษา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ท่านจึงได้เดินทางจากพิษณุโลกตามคำกราบนิมนต์ของชาวบ้านเพื่อมาเป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำอำเภอเดิมบางนางบวช วัดในละแวกใกล้เคียงพื้นเพเดิมบ้านเกิดของท่าน เพื่อพัฒนาอารามเสนาสนะ กุฏิศาลาการประเรียนให้มีความเรียบร้อยสวยงาม โดยท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดปากน้ำเป็นเวลาสิบพรรษา จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ท่านพระครูสังวรศรีราจารย์ เจ้าอาวาสวัดเดิมบาง พระอาจารย์ของท่านตั้งแต่ครั้งบรรพชา อาพาธด้วยโรคอัมพฤกษ์อัมพาต หลวงพ่อแบนจึงได้ไปมาหาสู่ ดูแลอุปถาก ดูแลพระอาจารย์ของท่านที่วัดเดิมบางอยู่ประจำสม่ำเสมอ จนเมื่อล่วงเข้าเวลาได้ประมาณ แปด เดือน ย่างเข้าเดือนเจ็ด ปีขาน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด พระครูสังวรศรีราจารย์หรือหลวงพ่อแจ่ม เจ้าอาวาสวัดเดิมบาง ท่านพิจารณาถึงสังขารและวัยของท่านที่ร่วงโรย มิอาจนำความเจริญต่อไปให้กับพระพุทธศาสนา ท่านจึงเห็นว่าหลวงพ่อแบนผู้เป็นอันเตวสิกสามารถจะสืบทอดภาระหน้าที่แทนจากท่านสืบไปได้ ซึ่งหลังจากหลวงพ่อแบนรับหน้าที่สมภารเจ้าวัดวัดเดิมบางได้ไม่นาน หลวงพ่อแจ่มก็ถึงการมรณภาพลง นับต่อจากหลวงพ่อแบน กลายดำรงตำแหน่งเจ้าวัดวัดเดิมบาง และเจ้าคณะตำบลเดิมบางตามมติของคณะสงฆ์แล้ว ท่านได้เป็นประธานและร่วมสมทบในการก่อสร้างเสนาสนะ ตลอดจนสาธารณกุศลต่างๆ อย่างมากมาย อาทิวัดท่าเตียน วัดน้ำพุ วัดเขาใหญ่ วัดปากน้ำ วัดสามเอก วัดท่าทอง อันเป็นการสร้างสมความดีบารมีแห่งท่านตลอดมา จนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ได้มีการแต่งตั้งเจ้าคณะแขวงเดิมบาง ของท่านพระครูศิรกิติ หรือกิตอิทธโชติ วัดท่าช้าง ขึ้นรั้งเจ้าคณะแขวงเดิมบาง เพื่อปกครองดูแลคณะสงฆ์ฝั่งทิศเหนือของจังหวัดสุพรรณบุรี พระครูศิรกิติหรือหลวงพ่อกฤษจึงได้แต่งตั้งหลวงพ่อแบนเป็นพระสมุของท่านในคราวนั้นที่พระสมุแบนปาสาทิโก หลวงพ่อแบนท่านเป็นผู้สมถะมักน้อย รูปร่างบางค่อนข้างเล็ก ผิวเหลืองขาว รักการปฏิบัติสันโดษ มีความกตัญญูในครูอาจารย์เป็นอย่างยิ่ง ทำให้ท่านเป็นผู้มีบุญบารมีสูง ในยุคสมัยของหลวงพ่อแบน สหธรรมิกองค์หนึ่ง ผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังแห่งอำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท คือหลวงพ่อโตวัดวิหารทอง ซึ่งไม่เคยลงให้ใคร ไม่นิมนต์ใคร แต่ทุกครั้งที่มีงานฝังลูกนิมิตในแถบสรรบุรี หลวงพ่อโต ท่านต้องนิมนต์หลวงพ่อแบนไปทุกครั้ง มีเรื่องสืบกันมาว่าหากเวลาใด เมื่อหลวงพ่อแบนและหลวงพ่อโต ไปสวดชยันโตลูกนิมิตครั้งคราวใด เมื่อสวดครบจบบท ลูกนิมิตนั้นจะกลิ้งลงหลุมได้เอง โดยไม่ต้องผลักหรือชักลูกนิมิตนั้น ด้านวัตถุมงคลของหลวงพ่อแบน ท่านเคยสร้างและมอบให้ศิษย์ ซึ่งพบปรากฏว่ามีน้อยกว่าน้อยยิ่งนัก คือ ตะกรุดผ้าขอดห้าขอด และเจ็ดขอด ขอดด้วยผ้าสีแดง เชือกคาดเอว หัวเป็นลูกตะกร้อ โดยการขอดผ้าของหลวงพ่อแบน จะขอดเป็นเงื่อนพิรอด ใช้คาดเอวก็มี ใช้ผูกแขนก็มี ซึ่งวิชาขอดผ้าของหลวงพ่อแบนนี้ หาได้เสื่อมสูญไป ปรากฏว่ามีผู้สืบต่อ และมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จัก นั่นก็คือ หลวงพ่อกวยชุตินทโร วัดโคสิตารามนั่นเอง และนอกจากผ้าขอดอันเป็นตำนานลือเรื่องแล้ว ยังมีอีกหนึ่งของขลังที่เป็นที่ประจักษ์ว่าโดดเด่นทางด้านเมตตาค้าขาย กันฟ้ากันไฟ นั่นก็คือผ้ายัน โดยในผ้ายันนั้นปรากฏเป็นรูปหงส์ตัวเดียว หรือหงส์เดียว เมื่อซึ่งกาลเวลาต่อมาได้ปรากฏว่าผ้าหงส์หรือผ้ายันหงส์มีศิษย์ของท่านเป็นผู้สืบทอดสร้างตำนานมหากาพย์แห่งผ้ายันหงส์อันโด่งดังทะลุฟ้าล่ำลือไปทั่วทั้งประเทศ เป็นที่สอดแสวงหาในนามแห่งพระครูสุวรรณวุฒาจารย์ หรือหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่สืบมา หลวงพ่อแบนปาสาทิโก ท่านปฏิบัติตนสมดังเป็นพุทธบุตรผู้สืบต่อพุทธศาสนาด้วยความมุ่งมั่นเสียสละจบจนถึงแก่การมรณภาพลงเมื่อวันอังคารที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สิริรวมอายุแล้ว หกสิบหก ปี สี่สิบสี่ พรรษา